สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ไก่นะครับกับเกม Cookie Run นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแบบ สอนวิธีเติมโค้ดนะครับ แล้วก็โค้ดทั้งหมดในปัจจุบันนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับมาถึงก็คือกดที่จุด3จุดครับ ข้างบนนี้นะ แล้วก็มาที่เติมโค้ดครับ มาที่คูปองอ่ะ แล้วก็มันจะเปลี่ยนหน้ามาให้ครับ อันนี้คือผมเล่นในคอมนะครับมันอาจจะช้าหน่อยนะ แล้วก็มันจะมีให้ใส่ ID นะครับ แล้วก็ไปดู ID ของเรานะครับ วิธีการดูคือมาที่ตั้งค่าครับผม แล้วมาที่ข้อมูลครับ แล้วก็นี่คือเลข ID ของเรานะครับ แต่ผมจะปิดเลข ID ของผมไว้นะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ โค้ดเนี่ยจะอยู่ใต้ลิงก์นะครับ ลิงก์สามารถเติมได้เลยนะครับ มันจะมีทั้งหมดประมาณ6โค้ดมาครับตอนนี้ ก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปคลิปสั้นๆนะ เจอกัน